สวัสดีค่ะมื้อนี้อยู่สวนนิตยาจ้า นี่ก็คือทางเขาสวนนิตยาเด้อจ้าเด้อ
นี่
ก็คือประมาณจากปากซอยมาประมาณสองร้อยเมตรอ่า
อันนี้เราเราจอดรถไว้ตรงนี้นะฮะนี่เนี่ยเนี่ยครับจอดรถไว้ตรงสวนยางข้างบนนะ
อ่าพูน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  สวนยาง
ขับจากทางหลังมาประมาณสองร้อยเมตรมาจอดไว้ตรงนี้ค่อยๆมาเพราะว่ามันเป็นทางแบบ
ชันหน่อยมันจะชันหน่อยนิดหน่อย
อ่า ชันนิดนึง
นี่นี่นี่คือทางเขาสวนพี่มาเบิ้ง
ธรรมชาตินะฝั่งนี้สวนนี้คือสวนเป็นสวนที่สวยอีกที่หนึ่ง ในสวนทุเรียนบัวเชดนะฮะ จังหวัดสุรินทร์นะครับ
นี่ มีสะพานไม้ไผ่
งามเนาะธรรมชาตินี่มีน้ำด้วย
เป็นห้วยนะห้วย
อือฮึ
ห้วยผ่าน
โอ้ไม้ไผ่
อันนี้เขาทำเขาทำเมื่อปีที่แล้วไง
ใช่ชาวบ้านทำเองครับอันนี้รวมกันทำ
เจ้าเจ้าของสวนน่ะล่ะ
นี่ครับ ธรรมชาติขึ้นไปก็จะ
ค่อยๆเดิน เป็นไม้ไผ่ธรรมชาติ
เห็นสวนเลย
เลยนะ นี่มาหอแล้วนี่ เดินขึ้นมา อยู่ตรงเนิน
เห็นสวนแล้วนะครับนี่ป้ายสวนนิตยานะครับ
มาถึงแล้วสวนนิตยา
อ่าเดี๋ยวเราไปดูข้างใน อันนี้เราเดินมาสวนแล้วนะครับที่ขายอยู่ข้างหน้าเดี๋ยวเรามาดูกันอันนี้แม่บ้านพาไปไหน
โอ้ไม่งั้น แม่บ้านจะพาไปเก็บมังคุดจ้า
ครับไปเลย
อยากกินมังคุด โอ้ยนี่ทุเรียน
นี่นี่สวนทุเรียนนะครับ
ลูกสวย
ที่นี่บรรยากาศดีมากนะ
ร่มรื่นมาก
ใช่นี่ นะครับอยู่บน อ่าริมริมเขาหน่อยแล้วก็อยู่อ่าข้างล่างจะเป็นลำธารเนี่ยครับ
พี่ พี่เขาบอกว่าระวังมันร่วงเด้อ
นี่ครับโอ้สวย
<laughs> ทำไมทำยังไงเราถึงจะ
เอบีเลยครับนี่
ทำยังไงเราถึงจะตาดีได้ลูกร่วงเนาะทีนี้
<laughs> นี่นี่นี่คือร่มรื่นมากที่นี่คือเข้าปีที่เก้าแล้วเพราะฉะนั้นทุเรียน
ใช่
ยิ่งต้น อายุยิ่งมากยิ่งอร่อยครับนี่
เนี่ยพี่เขาเริ่มตัดลงไปเยอะแล้วนะบางต้นก็ยังไม่
ใช่อู้ต้นนี้ ยังเหลือเยอะอยู่เพราะว่า
เขาเพิ่งเริ่มตัด
เพิ่งเริ่มตัดเนี่ย
บาง
สวนเพิ่งเปิดครับ มังคุดจะอยู่ฝั่งนู้น
มังคุดอยู่ทางไหนคะ
เออเดินตรงไปเดินตรงไปใช่
เนี่ยใช่ไหม โอ้ยต้นน้อยๆนี่
สวยมากบรรยากาศดีร่มรื่นมากนะครับ พิกัดบ้านจรัสนะครับอำเภอบัวเชดจังหวัดสุรินทร์สวนนิตติยานะอู
มัง้คุด
น้องดูต้นนี้
ดกดก
เออ
โอ้ยน้องกำลังหามังคุดอยู่เนาะ
เห็นบ่
เห็นอยู่แต่มันบ่สุกไว้ต้นนี่
มีอยู่มัน
นี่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 
ถึงบ่ เออเก็บมา
นี่
เออต้องเก็บลูกแบบนี้แล้วมันจะสุกเอง อ่ะ
นู่นไงบนหัว
นี่นี่ข้างบนนี่ข้างบนนี่ถึงไหม
ไหนไหน ไหนล่ะ
นี่นี่ต้นเนี้ย เนี่ยลูกเนี้ย ถึงบอกพี่ว่าถึงดอก
พี่ไม่ถึง
เออ
<laughs> นี่นะ พี่ไม่ค่อยใหญ่นะแต่ก็ได้อยู่
ได้อยู่ โอเค เก็บเลยนั่นแหละ อู้กล้วยสวยมากเลย
โอ้โห
เนี่ยเขาเขาก็ขายกล้วยด้วยนะ
เห็นมีกล้วยมีกล้วยหอมทองกับกล้วยไข่
หอมทองครับ ดูต้นน้อยนะแต่กี่ลูกละสวยนะ นี่ครับเรามาเก็บเองสดจากสวนเลยนะครับ โอ้ทุเรียน
ทุเรียนสวยมาก
เป็นอีกที่หนึ่งที่น่ามาเยี่ยมชมมาเที่ยวมากินทุเรียนนะฮะสวนนี้คือต้องบอกว่าร่มรื่นแล้วก็สวยมากนะฮะเพราะว่าต้นทุเรียนเนี่ยสูงแล้ว นะครับ ต้นนี้น่าจะมันอยู่สูง
อยู่สูงเขาบ่ได้เอาบันไดบันไดเอาไม้หนีบมาเนาะ
นี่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 ข้างล่างนี่สวยเลยนู่นฝั่งนู้น สวยเลยกำลังสวยเลย
เออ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 
อ้าว
เอ้ยอะ เอ้ย
เออสวยเลย
มันจะเปรี้ยวๆหน่อยอ่ะชิมดู
อ่ะ อ่ะเดี๋ยวชิมนะอันนี้สดจากต้นเลยสวนนิตติยานะครับ ดึงอย่างนี้ สังเกตนะคือมังคุดเนี่ยอยากรู้ว่ามันมีกี่เม็ดเรานับตรงนี้อันนี้หนึ่งสองสามสี่ห้าหก หกเม็ดนะเพราะฉะนั้นเม็ดมันก็จะตามนี้เลยไม่มีผิดพลาดเลยนะครับ นี่อู้
มันยังไม่สุกดีมันจะเปรี้ยวๆหน่อยนะ
ใช่ อันนี้สามสี่ห้าหกพอดี
เปรี้ยวๆหวานๆอ่ะชิม เออทำร่วงอีก
อืม ไม่เปรี้ยวเลย
ไหน ชิมสิ
หวานมากลองดู
อืม
อืม
อืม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 อร่อย
อร่อยมาก
เก็บสดๆกินจากต้นเลยมันยังมียางอยู่นะเพราะว่ามันยังไม่สุกเต็มที่อ่ะ
อือฮึ ใช่มันต้องเก็บเก็บลูกขนาดนี้แหละ เดี๋ยวอีกสองสามวันมันก็จะออกแดงน้ำตาลนะครับ
อืมอร่อย
อืม
ไปเก็บอีกก่อนมันร้อน
เห็นบ่ ไป
เออ เห็นอีกไหม มาเห็น
พี่ไม่เห็นแล้ว
ลูกเดียว
อืม เก็บสดๆจากต้นมันยังเหลืออีกเยอะนะครับมันโอ้มันหล่น เดี๋ยวเดี๋ยวนะไม่ใช่เขากินที
ไม่ใช่ละเขาเก็บกิน
<laughs> ประมาณแปดขีด
<laughs> จากไหนจากหน่วยนับเป็นหน่วย
อันนี้ เป็นหน่วยสิบกว่าลูก
โอเค
นะฮะ นี่ครับ สวนทุเรียนสวนนี้เป็นสวนที่ร่มรื่นมากนะครับวันนี้วันที่เจ็ด กรกฎาคมสองพันห้าร้อยหกสิบแปดมีถึงวันที่ปลายเดือนนี้เลยแต่ถ้าเสาร์อาทิตย์ที่จะถึงเนี่ยมาได้ก็กำลังเหมาะเลยเขากำลังตัดทุเรียนที่เนี่ยมีพร้อมมีพร้อมกินนะฮะหรือใครจะ สองสาม วันสุกก็มีกินที่นี่เลยก็มีนะครับนี่ดูสวนใหญ่มากนะครับเดี๋ยวเราไปดูราคาข้างหน้าไปดูที่เขาตัดวางขายตรงนู้นกันอันนี้คือจุดวางขายนะครับของทางสวนนะฮะ
หอมเลย
นี่ครับก็มีทั้ง ตัวแบบ
อันนี้หอมกว่า
คือคือคือแก่แน่นอนนะครับอันนี้มีทั้ง
เอาไปกินพรุ่งนี้ เอาไปกินพรุ่งนี้ดิ เอาไปแย่งเอาไปแย่งพี่ตะวันกิน
กินวันนี้ได้เลยนะครับแล้วก็เรา
เอออันนี้จะสวย
มาเลือกจะเอาส่งไปต่างจังหวัดด้วยนะฮะเอาลูกนี้เหรอ
จะสวย อันนี้เอาไปกินเอง
นะอันนี้กิโลเท่าไหร่ครับพี่
หน้าสวน
ร้อยห้าสิบนะสวนร้อยห้าสิบนะ
ร้อยห้าสิบ สุกสุกสุกแล้วนะสุกแล้ว
สุกแล้วอันนี้
เนี่ยอันนี้ก็ได้เหมือนกัน
ได้เอาเอาลูกเดียวก็พอ
อืม <laughs> นี่ครับ
<laughs> เจ๊ เจ๊เย็นๆเอาลูกเดียวอันนี้สองอันนี้เขาก็จะเลือกอันเนี้ยสุกแล้วอันนี้ก็มีแบบหลายวันสุก
เออ
ต้องแจ้งทางร้านเลยนะว่าอยากกินวันไหน
ว่าอยากกินวันไหนนะครับคือคือมาคือมีทุเรียนเลยช่วงนี้เพราะว่าเริ่มตัดแล้วนะครับ นี่ครับอันนี้เจ้าของสวนพี่นิตยานะ Facebook เจ้าของสวนอยู่ที่คอมเมนต์ละลงได้เรื่อยๆช่วงนี้น่าจะถึงยี่สิบ ยี่สิบห้าอยู่เนาะพี่
ไม่แน่ใจ
แล้วแต่หมด
ถึง
<laughs> นะครับ เนี่ยโซนนี้ก็คือเป็นที่เขาทำสำหรับวางเอาทุเรียนมาวางมันก็อยู่ข้างสวนเลยนี่ฝั่งนี้สวยมาก นะฮะบรรยากาศแบบสวยมากๆเลยเขาบอกว่าสุกคาต้นอ่ะให้
ปุ๊กปุ๊กปุ๊กแล้วนี่คือสุกแล้ว
ให้เราจัดการดู
ไหนลองผ่าดูสิ
อ่าลองดู นะมีถุงมือ
มีถุงมือด้วย
หรือว่าไม่ต้อง
ใส่ก็ได้มันจะปักมือหนามแหลมมากขนาดเนี้ย
อืม โอ้สวยนะนี่
เรากินแค่พูเดียวเราก็อิ่มแล้วนะ
นี่เจ้าของสวนครับพี่ไก่ครับนี่ นี่ครับ
มาต้องมามาต้องเจอหน้า
แล้วก็เนี่ยครับ
ต้องเจอหน้าพี่ไก่กับ พี่นิตยานะ
พี่นิตยานี่เจ้าของสวนเป็นอย่างนี้นะครับหน้าตาอย่างนี้
เจอคนอื่นมิจฉาชีพอะ
<laughs>
นี
อื่ มใช้ได้ใช้ได้ เอ้ยเอ้ย
เอาละไหนลองสิ ที่จะให้น้องไปเป็นแม่ค้าปอกทุเรียน
อืม
โดนเนื้อไปแล้วครึ่งหนึ่งคือมันก็ไม่รู้ว่ามันประมาณไหน
อืม
อืม อุ้ย
นี
เฮ้ย่
สวยงาม
สวยไหม
สวยงามครับผม
เอาละได้ชิมแล้วนี่
อันนี้เนื้อประมาณไหนพี่รู้อือกำลังกำลังกินเลย
เนื้อแบบ อันนี้คือสุกกำลังกิน
อืม
เป็นยังไงชิมชิมหน่อย
พามา อันนี้สุกคาต้นแต่ก็เก็บมาวันนี้ไหมพี่
วันนี้แหละ
นะวันนี้อ่า นะครับ อืม ประกันความอร่อยเลยครับ อันนี้ขนาดสุกคาต้นแต่ถ้ากินแบบบ่มก็จะมากกว่านี้อีก นะฮะ
หวานมันจะหวานมากกว่านี้แต่ต้องยอมรับเลยว่าทุเรียน
แต่อันนี้หวานเลยนะ
ทุเรียนไม่ค่อยมีกลิ่นเนาะ
กลิ่นอ่อนทุเรียนบัวเชดกลิ่นอ่อน หวานฉ่ำ
หวานฉ่ำ
อืม
เนี่ยใครอยากมาพบกับความอร่อยมาได้เลยมาได้เลยช่วงนี้กำลังเปิดสวน
อืม วันนี้วันที่เจ็ดกรกฎาคมสองพันห้าร้อยหกสิบแปดผมคิดว่าอยู่อีกไม่นานนะครับเพราะว่าตอนแรกเจ้าของสวนบอกว่าถึงประมาณวันที่ยี่สิบห้าแต่ก็น่าจะ
อ่าสำหรับแบบสำหรับใครที่วางแผนเนี่ยช่วงสิบสิบเอ็ดสิบสองสิบสามวันหยุดยาว
ใช่เสาร์อาทิตย์ ที่จะถึง
อ่าที่จะถึงเนี่ย
มาได้เลยนะครับโอเคครับผมสวนนิตยานะครับอำเภอบัวเชดจังหวัดสุรินทร์นะครับอยู่ที่บ้านจรัสตำบลจรัสอำเภอบัวเชดจังหวัดสุรินทร์ครับผมวันนี้นะฮะสวัสดีครับ
มาได้เลย